พี่จินถ้ามีชื่อช่องแล้วจะสร้างบนแพลตฟอร์มไหนดีคะ
อ่ะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากทำธุรกิจไปหาชื่อช่องหรือว่าวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำเลย สาม แพลตฟอร์มที่เราจะต้องไปที่มีคนเล่นสูงที่สุดนะจาก report ก็คือ หนึ่ง เลย Facebook สังเกตสี่คนไทยอ่ะเวลาตื่นเช้ามาจะเล่น Facebook หรือจะเข้า Facebook อ่ะบ่อยมากวันละหลายครั้งมากแล้ว Facebook เนี่ยเป็นแหล่งที่รวมคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นคลิปวิดีโอไลฟ์สดทุกอย่างได้หมดเลย แล้วแบรนด์ต่างๆ หรือว่าคนใหม่ๆเนี่ยเวลาทำ Facebook เนี่ยค่อนข้างที่จะผูกพันกัน เพราะว่ามีการ engagement แบบคอมเมนต์อ่ะแบบเออเขาเรียกว่า inbox มีมีครบทุกอย่างเลยที่เราสามารถปฏิสัมพันธ์กันกดติดตามอะไรต่างๆเนาะมันก็จะจดจำกันได้แล้วก็ Facebook เองเนี่ยเขาจะมีความสนใจที่แบบคนยิ่งสนใจอะไรยิ่งนำส่ง เราก็จะเจอลูกค้าที่แม่นยำมากขึ้น ส่วนอันที่สองก็คือ ไลน์ เวลาคนจะคุยจะซื้ออะไร หรือแม้กระทั่งเราเองอยากคุยอะไรที่มันแบบจริงจังอะ่ะเราจะไปคุยใน ไลน์ ฉะนั้น ไลน์ โอ เอ สำคัญมาก เวลาเรามีลูกค้าแล้วเราเก็บเข้า ไลน์ โอ เอ อ่ะลูกค้าก็จะไปซื้อของได้ง่าย ไปคุยได้ง่าย และที่สำคัญเวลาเราอยาก broadcast อะไร ไม่ว่าจะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ เราคลิกครั้งเดียว broadcast ได้เลย แล้วทุกวันนี้มันมี step message แบบ auto ให้เลย เราตั้งค่าครั้งเดียวลูกค้าเห็นข้อความตามที่เราเซตไว้เลย แล้วก็อันที่ สาม ก็คือ TikTok TikTok เป็นแพลตฟอร์มใหม่มาแรงที่ควบเอาระหว่างการเล่นโซเชียลบวกกับร้านค้าออนไลน์เข้าด้วยกัน ยิ่งแพลตฟอร์มสร้างรายได้ให้กับคนเล่นมากเท่าไหร่ คนยิ่งอยู่นานขึ้น อย่างเช่น คนที่ไปไลฟ์สดอ่าคนที่ไปขายของ คนที่ไปทำนายหน้า Affiliate TikTok มาแรงแล้วจะโตได้อีกนาน ฉะนั้น สาม ช่องทางนี้ให้รีบทำไว้เลย